คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแต่ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของ เอ็ม จี ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ เอ็ม จี เขาได้ขนยนตกรรม e-Sedan ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเป็นการยกระดับรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมมาไว้ในงานนะคะ เพื่อเป็นการเติมเต็ม portfolio นะคะของ เอ็ม จี ซึ่งภายในงานนี้เนี่ยเขาก็ได้นำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ New เอ็ม จี ไอ เอ็ม ไฟว์ นะคะ ที่เป็นรุ่นพวงมาลัยขวา หรือว่าจะเป็นรถกระบะพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะกับ เอ็ม จี Maxus eTerron ไนน์ นั่นเองค่ะ แต่ว่าข้อมูลต่างๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้บริหารกันเลยค่ะ
ในนามของ เอ็ม จี ประเทศไทยนะครับ ผมขอแสดงความห่วงใยนะครับกับ พี่น้อง ชาวจังหวัดภาคใต้นะครับที่ประสบอุทกภัยหวังว่าท่านจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ในปีนี้นะครับ เอ็ม จี เรามีไฮไลท์สำคัญที่นำรถยนต์รุ่นใหม่มาแสดงสองรุ่นด้วยกันก็คือตัว ไอ เอ็ม ห้า นะครับซึ่งเป็นรถ เรียกว่า Premium อี วี Sedan นะครับรถรุ่นนี้ก็มีสมรรถนะสูงนะครับแล้วก็ เรียกว่ามีขนาดตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างยาวนะครับประมาณ ห้า เมตรนะครับนอกจากนี้นะครับก็มีระบบเราเรียกว่า i Intelligent Chassis ซึ่งให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีระบบปรับ จูนให้ระบบการขับขี่ของผู้โดยสารมีความปลอดภัยมากขึ้น อีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Maxus eTerron ไนน์ นะครับเป็นรถ กระบะสี่ประตูนะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับรถรุ่นนี้ก็มีเรียกว่าขนาด แบตเตอรี่เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลวัตต์นะครับแรงนะแรงม้าเนี่ยมากกว่าสามร้อยแรงม้านะครับก็เป็นรถกระบะต้นแบบนะครับที่เอามาโชว์นะครับมาแสดงให้กับผู้ชมชาวไทยนะครับได้สัมผัสรถยนต์รุ่นใหม่ๆของ เอ็ม จี ของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับในงาน Motor Expo นะครับ สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เนี่ย เรามีรถยนต์รุ่นมาตรฐานนะครับที่เรียกว่า พร้อมที่จะให้เป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรถไฟฟ้านะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว เอ็ม จี เอส ไฟว์ นะครับปีนี้ก็ เราได้รับรางวัล Car of the Year นะครับหรือ อี วี อ่า Thailand of the Year นะครับก็เป็นปีที่สามติดต่อกันที่ เอ็ม จี ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็รถรุ่นนี้นะครับเรายังมีราคาเริ่มต้นนะครับราคาพิเศษเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท นอกจากนี้นะครับในรุ่น เอ็ม จี โฟร์ นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อีกรุ่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับ ตัว Maxus เจ็ด และ Maxus เก้า นะครับ มีโปรโมชั่นแคมเปญนะครับ เป็นประกันภัยนะครับ สูงสุด สาม ปีนะครับสำหรับ ไอ เอ็ม ซิกซ์ แล้วก็ตัว Maxus เซเว่น สำหรับ Maxus ไนน์ ก็ประกัน สอง ปีนะครับ พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ให้พิจารณาใน ศูนย์จุดเก้าเก้า นอกจากนี้ในรถในกลุ่มน้ำมันไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี สาม เอ็ม จี ห้า นะครับ หรือ เอช เอส ของเรานะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยไม่มากนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกท่านมาชมที่บูธ เอ็ม จี นะครับ มาชมรถยนต์รุ่นใหม่ของเรา ไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับ รวมถึงรถต้นแบบไม่ว่าจะเป็นตัว ไอ เอ็ม ไฟว์ แล้วก็กระบะตัว e-Terron ไนน์ นะครับ และรวมถึงรถยนต์รุ่นอื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษในช่วงอะไรว่าโค้งสุดท้ายของปีนะครับ ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะเป็นแคมเปญจนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะของยนตกรรมจากทาง เอ็ม จี ที่เขานำมาจัดแสดงโชว์ในงานนี้นะคะ ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยละค่ะสำหรับใครนะคะที่เล็ง เอ็ม จี รุ่นไหนอยู่นะคะ ก็มาได้เลยค่ะที่บูธของ เอ็ม จี ค่ะ